ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติตาพระยาเช็คอินครับ เช็คอินครับ ขึ้นไปติดต่อสอบถามที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ กางเต็นท์ข้างบนได้ไหมครับ
ไปประมาณ3 กิโลแล้วมันจะมีด่านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยใช่ค่ะมันจะมี
อ๋อมีด่านอ๋อผมขับรถเลยมาละตรงด่าน
อ๋อ ก็ ทางซ้ายมือก่อนลงเขาอะค่ะ
โอ้โหย้อนขึ้นไปเยอะเลย
เข้าไปอีกประมาณกิโลนึงค่ะ เป็นจุดชมวิวผาแดงค่ะกางเต็นท์ที่
แล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมที่ไหนครับที่นู่นเลย
จ่ายที่โน่นได้เลยค่ะมีเจ้าหน้าที่
อย่างจุดนี้
ค่ะจุดชมวิวผาแดง
ครับขอบคุณนะครับ จะสังเกตยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่ ถนนเส้นทางหลัก ทางเข้าก็จะเป็นทางดินลูกรังแบบนี้ 1.4 กิโลเมตร จุดชมวิวผาแดง พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้างบนมีที่กางเต็นท์ไหมฮะ
มีครับ
แล้วเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะ
ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง
เหรอเดินไปโดยลำพังไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ระยะทางประมาณนี้
3-4 กิโลครับต้องมี
แล้วเจ้าหน้าที่นี่เราต้องติดต่อยังไงครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ที่
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ก็ เดินก็เที่ยวละ300
ก็จะพาไปเดินประมาณสัก2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ
ประมาณนั้นแหละ แล้วแต่เรา
ได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ก็ทางที่ดีก็อย่าให้มันถ้าไปก็ไปช่วงเช้า
ครับ
ช่วงเที่ยงหน่อยๆอย่าให้เลยบ่าย
ช่วงนี้ได้เลยไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็น่าจะได้เลย
ติดต่อตรงไหนครับเจ้าหน้าที่
อยู่
ข้างบนมีใช่ไหมฮะ
ด้านใน ครับผม
อ๋อ กลางคืนก็มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดอยู่ใช่ไหมข้างบน
ก็เจ้าหน้าที่จะอยู่ที่นี่ครับ ก็ลานกลางเต็นท์ก็ไม่ไกลจากที่นี่200 เมตรครับ
อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
สะพาน กลางเต็นท์ก็ริมหน้าผาเลยนะครับ
ฮะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาพระยา วันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันระยะทางสั้นๆไปกลับก็ประมาณ4 กิโลเมตรครับเราเริ่มเดินทางกันเวลาบ่ายโมงนะครับเส้นทางจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันครับ ไป ตรงจุดนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวผาแดงเป็นพื้นที่กางเต็นท์ของอุทยานมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ เล็กน้อยนะ จะไม่เหมือนอุทยานแห่งชาติ ส่วนใหญ่ที่จะมีบ้านพักรับรองมีอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ไว้บริการท่องเที่ยวแต่นี่ค่อนข้างจะมีจำกัด เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆกันจุดชมวิวผาแดงตรงนี้ครับตรงนี้มีจุดบริการนักท่องเที่ยว มีเบอร์โทรแจ้งเหตุสายด่วนที่เจ้าหน้าที่อยู่ให้บริการในช่วงกลางวันนะฮะถึงช่วงเย็นๆ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะ ลงไปสู่ที่ ศูนย์บริการด้านล่างครับ ด้านนี้เป็นจุด ประกอบอาหาร ตรงนี้มีที่ล้างภาชนะ มีปลั๊กไฟอยู่นี่ฮะมีปลั๊กไฟให้ใช้งานตรงนี้ แบ่งปันกันใช้ฮะถอดแล้วถอดเมื่อเลิกใช้งานนะตามนั้นครับเพื่อนๆ ก็จะไม่มีห้องน้ำอยู่ในบริเวณลานกางเต็นท์แต่ว่ามีอยู่ตรงบริเวณ ทางเข้าด้านหน้านะฮะ ที่จ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยเข้ามาถึงจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยประมาณ 200 เมตร ห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะ ก็ ในอนาคตอาจจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็บริเวณนี้นะห้ามประกอบอาหารในบริเวณทั่วไป แต่จะต้องไปประกอบอาหารในพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้ ก็เป็น กฎกติกามารยาทที่จะต้องปฏิบัติตามสำหรับในทุกๆสถานที่นะครับ ก็ควรที่จะศึกษา ไว้ให้ดี ต้องโผล่อย่างนั้นด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ ยังไงอ่ะ
ยืนเฉยๆ จุดชมวิวผาแดงครับ ที่นี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติโตนเลสาบ ในเส้นทางนี้ก็จะได้พบเห็นและก็รับรู้เรื่องราวของ ระบบนิเวศป่าแล้ง และก็ความซับซ้อนของธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เส้นทางเดินก็จะเป็น ตามแผนผังตรงนี้นะฮะ เราอยู่ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเดินรอบเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะเป็นทางเข้าจุดเริ่มต้น แต่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ คอยให้คำแนะนำหรือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาเข้าไป เพราะว่าเส้นทางบางช่วงเนี่ยไม่ค่อยชัดเจน เพราะว่านักท่องเที่ยวในเส้นทางนี้เนี่ยมีจำนวนน้อย แล้วก็เส้นทางอาจจะไม่ชัดเจน อาจจะเลือนลางในบางจุด อาจจะเกิดปัญหาสำหรับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีความชำนาญแล้วก็อาจจะอนุญาตให้เข้าไปโดยลำพังได้นะครับ ก็ติดต่อประสานกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในเส้นทางนี้นะครับ
บ้านลำนองรองครับ
นั่งลอง
อยู่ชั้นไหนครับ ชั้น ม เขาอยู่มอะไรม.2 ม.3
ม.1 ม.2แล้วก็ม.4ครับ
โอ้
วันนี้ มีผู้คุ้มกันเพิ่มมาอีก5 คน
ครับเดี๋ยวผมคุมกันเอง
<laughs>
ผมคือนักเรียนป่า ลูกหูลูกตา
พอหันมาอีกทีหายแวบหมดเลย <laughs>
นกเหรอ ไม่เท่าไหร่ บ่เคยเลย
บ่เคยเลย
เราพูดเกือบจะทิ้งลงมาอีกอันนี้ขาเลยนะ
เขาเรียกหาใบเฟิร์น หาใบเฟิร์น
ขาใบเฟิร์น นี่เสียเหรอขาใบเฟิร์นค่ะ
เหมือนมองเห็นอะ
เอ๊ะเขามีตาคิดไงโอ้ยร้อนมากครับตอนนี้
ผาสลัดใด
ที่แบบมองไปจะเห็นทุ่งโล่งๆอยู่ตรงนั้นแหละ
ส่วนใหญ่ต้องมาตอนช่วงเช้าที่อากาศดีๆ
ผูกเปนอนปะ
ครับใช่
อากาศดีๆไม่ร้อน
มีเปรย์กับมาเดี๋ยวไปนอนอยู่นู่น
แต่ในป่าก็เดิน เรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยร้อน
ไม่ร้อนฮะ
มาจากนี่พี่มาจากสุธรรม
ผีเสื้อสวย
อ๋อหลายแปลกๆเจอเลยพี่ ต้นอะไรพี่
เห็ด
อ๋อเห็ด
เห็ดอะไรเนี่ย
ไม่ได้เห็ดถาบ
กินได้ปะ
อ๋อ
ได้ครับ
ช่องจุกครับ โอ้
ทางมันจะเลาะไปตามหน้าผาเรื่อยๆ ถึงแล้วอีกจุดหนึ่ง
นี่หอม
กำจัดต้น คืออะไรพี่
ลาบไก่ลาบเป็ด
<laughs>
นั่น
อืม
เห็นหัวหน้าไว้ลาบเม็ดมัน
อ๋อ
เป็นสีแดงเม็ดมันสีแดง
หอมว่ะ
เฮ้ยหอม
ครับ
สมุนไพรเลย
หอมมึง
มันเป็นสมุนไพร
ที่เขาเอาไปใส่ในกล่องไอ้นั่นน่ะพี่กับป้อมไก่
หอมหอมหอม
จับดิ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 
ยาลูกเนี่ยสรรพคุณมันประโยชน์ทางอาหารสรรพคุณทางยา
ครับ
ใบรสเผ็ด บำรุงหัวใจขับลมนะเนี่ย
ครับ
แก้รำมะนาดปวดฟัน
อันนี้กินสดๆได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจว่าไม่เคยกินเนี่ย
นะ
ผมย้ายมาอยู่นี่เพิ่งเคยเห็น
อ่าฮะ ผมนึกว่าต้นงิ้วเลยเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เออว่าจะกินข้าวจะไปใช้ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เออแบบ เฮ้ยแข็งโก๊กเลยเนี่ย
หอมอยู่ แบบนี้ใครเหนื่อยก็จำไว้แล้วก็เหนื่อยก็ดม
มันหอมจริงๆนะ
ครับ
ถึงจมูกเลย
โอ้
เป็นคนเหมือนของหงไก่นะ
ยังไงรูปหล่อ
เก็บไปต้มไก่เลยนะ
นี่มันเหี่ยวแล้ว
ลาบอีก
ตอนใหม่ๆมันร่วงมันจะเป็นเม็ดสีแดง
ครับ
เยี่ยมเลย
เจออะไรเอ่ย
เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่านี่คือหญ้ารีแพร์
อ๋อ
หญ้าโด่งดังใน 2-3 ปีที่แล้วที่เราอยู่
โอเค
ให้สัตว์อะไรกิน
เป็นต้นสมพงษ์
ต้น
ต้นอะไรนะ
ต้นสมพงษ์
อ๋อต้นสมพงษ์ เอ้ามันย้อยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอพี่ราก
ที่เป็นมี
เห็นแต่ต้นแบบใหญ่ๆแล้วก็เรียบตรงดิ่งขึ้นไปอะ
อยู่ทับไทย ต้นอันเนี้ย
นี่
แล้วรากมันอย่างไงเนี่ย
อืม ฮะ
สูงแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนพญานาคเลื้อยไปยาว
อืม
นี่ผาไร้ใบ
ต้นนี้แปลก
ผาไร้ใบอยู่ตรงนี้
ไป เดินไป
ให้เด็กๆเดิน
ไปเดินลอด
แค่เราเห็นเราลื่นดิ
เย็น
เย็นๆนู่นน่ะต้องเขาเกี่ยวอยู่
เกี่ยว ห้อง
เห็นแต่ว่าก็คุย มือรถมึงอ่ะ อีกคนว่า
ป้ายบอกทางนะ ทางแยก ด้านนี้เรียกว่าผาไร้ใบใช่ไหมครับพี่
กระทิงเดิน
จะมีต้นพญาไร้ใบด้านนี้
มันคลองมันเราเด่นเลย
กูบอกว่าของบ้านใด
ตรงผาสลัดไดตรงนั้น
ครับ
ตอนเย็นมองไป จะเห็นดวงอาทิตย์ตกมันจะเป็นหุบเขา อยู่ตรง สองข้างและดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงกลาง
อืม
ตรงนั้นนะมองไป
อยู่กึ่งกลางพอดีเลยใช่ไหมสองข้าง
ตรงนั้นจะ สวยแต่ว่า เขาไม่ให้กางเต็นท์เพราะว่าเห็น
อืม
กระทิงเดิน
ไปครับ
อะไร
แล้วช้างอยู่แถวไหนอะพี่
ช้างอยู่ฝั่งนู้นครับภูเขาลูกนู้น
อ๋อ
ฝั่งนี้ไม่มี ถ้ามีก็อยู่
มันสูงใช่ไหมฮะ
ติดหมู่บ้าน
คนยังอินชาป่าเลยอ่ะ
สุดอะ
บ้าบ่
ไอ้ที่สูบต้นมันอยู่เนี่ย
มึงนั่งรับอยู่เนี่ย
กูยืนว่ารับอยู่เลยบวก มึงดูนอน พวกกูรู้พวกกูร้อน
ดูข้างในเป็นรอยรูอะ แล้วบางผมแจก
คือมันไม่ไปไหน ใจหลงเลย โอ้ เขาเนี่ย
มีแต่ตึกสูงสูง
กดหลายอย่างมึงโตแบบ
เก็บไปสองใบที่ตรง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบังกูเลย บังกูได้ทั้งคน
น้องๆมากันบ่อยไหมเนี่ย
ไม่เคยมาทางนี้เลย
เหรอ
มาไม่นั่งเล่นกับพาเดิน
เคยแต่มานั่งเล่นผา
ครับ
ไม่มาอยู่หรอก เดี๋ยวตั้งทีในกล่อง
ถ้ามาคนเดียวกล้ามาไหม
อืม กลัวจัง
อย่าไม่ใช่จะไปยืนเนี่ย
ปุ่งป่าเลย โคตรเย็น
ถ้าไม่มีน้ำก็ ไปก็เหนื่อย ตอนลงง่ายอยู่ตอนขึ้นอ่ะแบบแปดหอบ
<laughs>
จะไปดู
ก็ต้องเดินทำไม
ว่าจะแค่ว่าใกล้ๆทางเลยดินี่
อืม
จุดทางเดินลงน้ำตก ช่วงนี้น่าจะ ไม่ค่อยมีน้ำนะเดี๋ยวไปดูที่ลานหิน
จะนี่ดีแล้วโอ้ย
มาเร็วๆ
เอ้ย
ยังมา
เริ่มหอบแล้ว
นะ
เรามีดงของเราอยู่
ไม่มีน้ำแสดงว่าไม่มีน้ำตก
อันนี้เป็นลานหินที่ลงไปน้ำตกด้านล่างใช่ไหมพี่
ครับ
ดูละเขาคือ
เราเดินมาเหมือนไก่ๆแกง
คือว่าเขาคือ
เรามาได้ประมาณ1 กิโลนะตรงนี้เป็นจุดน้ำตก เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่าง ไม่มีน้ำนะน้ำตกตอนนี้
ส่วนตัวแก้มหายเลย
แกงนี้พ่อ
งาม
งามกันโคตรเยอะ
มันตัว
โอ้ ไปต่อครับ
ดูป่ะเราไปดูปุ๊บแล้วเราก็จับป่ะ
ไปก่อนเลย
อุ้ยแมงแมงแมง
เป็นที่อะไรวะ มึงบอกว่าเป็นมาแบบมึงกระบาดก็
ไปนอน
นั่งอยู่เลยกู มันเป็นอะไรเป็นหอยเหรอ หอยทากตัวใหญ่ นี่
เขากระโดดไม่ค่อย
เราเดินเข้าโซนน้ำตกมัน เส้นทางก็จะลกขึ้นมา
ตะเลยดิ
ก็จะมีไม้เลื้อยเถาวัลย์ แล้วก็
ประมาณ10 รอบ
ไม้ล้มลุกต่างๆขึ้น
ตรงนี้นะ
เริ่มเดินขึ้นเขาเราจะไปที่จุดชมวิวผาสลัดได
ลองดูอันนี้ก่อน ดูตัวอย่าง
หรือไม่ได้แล้ว
เหนื่อยจัง
ระวังนะขวามือ
ลงนั้นเลยหนู ถึงสะอาดอยู่นะ มีจุดหมาย ขึ้นบนเอง
แต่รก ด้านหลังผมเป็นหน้าผาสีแดงนะ ก็จะเป็นหินเรียงมาเป็นชั้นๆๆๆนะลงมา จากยอดด้านบนเนี่ยประมาณสัก100 เมตรได้นะ ผมอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบน สวยนะเพื่อนๆตรงจุดนี้ ได้เห็นชั้นหินนะฮะ ที่หน้าผาเนี่ย เป็นชั้นๆๆไล่ลงมานะฮะ ใครบอกครั้งแรกครั้งสุดท้าย โก้เหรอ เดี๋ยววันนี้เขานอนนี่รู้ไหมเนี่ย เตรียมเต็นท์ไว้แล้วกลางป่า ขึ้นเนิน
เดี๋ยว
อยากเขาหิวเขา กินเดียวมึงกินของโซมามึงดูกูนี่ของโซไม่ได้กินนี่อ่ะ กูไม่ได้กินเลยของ
คิงไอ้กล้องนี่คิง
เลย
คิงไอ้กล้องนี่
อ๋อหน้าถ้ำ
จะทะลุข้างล่าง
นี่ฮะเป็นถ้ำที่อยู่บนหน้าผา ถ้ำตรงนี้ฮะก็จะทะลุอยู่ที่หน้าผาด้านล่างนะครับ
อยู่
สภาพนิเวศระบบนิเวศภายในป่า พื้นดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นดิน ทรายแล้วก็ ปนกับดินร่วน แล้วก็มีหินเป็นจำนวนมากนะครับ ต้นไม้ยืนต้น ขนาดไม่ใหญ่มากมีขนาดใหญ่ กระจายอยู่ห่างๆแล้วก็พบ ร่องรอยการหากินของสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆอยู่นะฮะในระหว่างทางเดิน พื้นมีความชุ่ม อาจจะเป็นเพราะว่า ผิวดินเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยไม้ผลัดใบที่ร่วงอยู่ที่พื้น นะครับก็เลยรู้สึกถึงความชุ่มชื้นของผิวหน้าดิน แต่ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน ปลายฝนต้นหนาวอยู่นะครับ ยัง ไม่ใช่หน้าแล้งซึ่งสภาพ ในฤดูแล้งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลง ไปมากกว่านี้ ตอนนี้เราเดิน ไปสู่จุดหมายก็คือ จุดชมวิวผาสลัดใด ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ ลุยต่อครับ เหลืออีก100 เมตร
100 เมตร
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ทางลัดเนาะ
ทางลัดทางลัด
งั้นเขาจะ100 เมตรจากนี่ไปลานหิน ไม่ถึง1 กิโล100 เมตรอะ100 เมตรก็คือไปลาน โอ้1 กิโลไปถึง10 นาทีหรอก
กูใจเย็นหนุ่ม
นี่จากหน้าบ้านเราไปกองหิน
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
หลังทำข้างหน้า
ยัง ระวังเด้อ
ตกขึ้นมาหำถลอกเอาเลย
<laughs> เอาดูฝรั่งเอาฝรั่งเอา
อุ้ยเขายังปีนได้เลยนักปีนผาเลยเหมือนกันอ่ะ
เย็นลูก เย็นก็หินหรอกเก็บความเย็นนะมึง
ตอกทอยอ่ะคิง
เอาเย็นบ่
ตอกเขาบ่
ไม่เอาเลยเขา
เย็นไหม
เขาหนาวเรียบร้อยแล้วมึง
คงจะเหนื่อยอ่ะ
นี่มากำลังมา
ระวังนะระวังตกผานะน้องอยู่หน้าเลยไป ถึงนะครับผาสลัดใด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากน้องหมดแรงเลย เอาลูกอมให้พี่ น้ำตาล
น้ำไหมเนี่ย
ให้กันเวลา ดูดวงอาทิตย์ตกมันจะตกตรงไอ้ร่องเขาน้อยๆตรงกลาง
อ๋อลงร่องพอดี
รถหน่อย
เดี๋ยวเราจะรอดูพระอาทิตย์ตกนะครับ โอเคไหมครับมองหน้า <laughs> เขามองหน้าเลย
แล้ว
โอ้นะหัวใจไหนเนี่ย เอามาใครพูด เดินมาได้ไงวะ ว้าวไม่มันเป็นไอ้เรื่องเดินเป็นคนเดินมาไกล
ก็เรียบร้อยนะครับผาสลัดใดจุดหมายของเราเดินทางมาประมาณสัก ผมจับเวลาได้2กิโล 2.6 กิโล แต่ว่าลืมกดมา1โลนะแล้วก็เดินอีกแล้วก็เริ่มต้น มาอีก 1.67 กิโล รวมเป็น 2.67 กิโล ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ อาจจะใช้เส้นทางเดิมหรือว่าไปอีกเส้นทางหนึ่งวนเป็นวงกลมไปโผล่ที่ จุดบริการนักท่องเที่ยวก็ได้ นะครับ พี่รู้จักไอ้ต้น กันตังไหมพี่กันตังช้างอ่ะ ไอ้ที่มีพิษอ่ะ
ไม่เห็น
ที่ใบมันโดนแล้วคันแสบ
ไม่น่ามีนะถ้ามีน่าจะ มีคนพูดถึง
เนี่ยผมอยากเห็นมันเนี่ย จะมีเยอะทางใต้เนาะ
ใครร้อนเอา ลูกหน้าลูกตาเลย
เย็น
ระวังนะเว้ย ก็ลื่นอ่ะ เย็นเลย
ด้านบนที่น้ำไหลลงมาตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำ จะเป็นฝายกั้นไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ พี่แล้วต้นน้ำมันอยู่ที่ไหนอะครับพี่ ต้นน้ำ
มาจากวัดอะไรนะวัดที่ไปลง
วัดเหนือ
มาจากฝั่งนู้นไป
อืม
อ่างเก็บน้ำวัดเหนือ
อ๋อมาจากลงมาจากฝายข้างบนอีก
พอมันล้นขึ้นมาก็จะไหล
เฮ้ยพี่ ใช่ป่ะเห็นสายถนนบ้านเรามันไหลมานี่
ไม่ใช่ น้ำที่เราอยู่ทุกวัน
เพื่อนฮะอุทยานแห่งชาติตาพระยาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก ทางธรรมชาตินะครับ อยู่ในกลุ่มของป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 300,000 ไร่เศษ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ก็ได้แก่จุดชมวิวผาแดงที่ เราได้ไปสักครู่นะครับ แล้วก็จุดชมวิวเทือกเขาบรรทัด ที่เรามองลงมา จากผาสลัดไดเมื่อสักครู่ ก็จะมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีทรัพยากรป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่าที่หลากหลาย มีน้ำตกตาพระยาที่ไหลในช่วงฤดูฝนแล้วก็มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับที่ผมกำลังเดินอยู่ณตอนนี้ ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ เดินสบายๆนะครับ ระยะทางกำลังดีแล้วก็ ไม่ต้อง ใช้แรงมากเท่าไหร่ แล้วก็เส้นทางระดับความยาก ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนๆถ้ามีเวลา เดี๋ยวเราเดินกลับนี้อาจจะใช้เวลาไม่มาก ขามาเราใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมง 40 นาทีประมาณนี้
ก็อันนี้ทางไม่ต้องลงเขา
อ๋ออีกทางหนึ่งเดินขึ้นมา
ลังใช่ไหม ที่เห็นปวกโอ้ my god
ที่เสียงไอ้เสียงเนี่ยรีดเนี่ยเสียงอะไรจักจั่นหรืออะไร
ไปจันเลย
ดูไปดูไป
มีทุกที่เลยนะ
ใช่เหรอ
เสียงเนี่ย
ใช่กู ยิงหล่มมันฮักเสีย
เทียม อ๋อต้นค้างป้อมตำรวจนะ
จันผาออกลูกแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากพี่อุตส่าห์พาไปแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวแนะนำให้คนมาท่องเที่ยวเยอะๆครับพี่ ไม่รบกวนแล้วครับพี่ ครับ
เห็นแล้วแหละ
ขอบคุณครับพี่
พี่ขอบคุณค่ะ
สำหรับจุดชมวิวที่นี่หรือว่าลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับการเดินทางเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะงงนิดนึงเราเดินทางมาถึงที่ทำการอุทยานด้านล่างนะครับจากที่ทำการอุทยานเนี่ยเราขับรถเดินทางขึ้นมาบนเนินเขา จนมาถึงจุดตรวจความมั่นคงของตำรวจและก็ทหารพอถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้ามาจากสระแก้วเนี่ยสังเกตขวามือนะครับจะเป็นจุดพักรถนะขวามือจะเลี้ยวขับเข้าไปจะเป็นทางดินถนนลูกรัง จะมีร้านค้าอยู่บริเวณแถวนั้นนะฮะเราตรงเข้ามาประมาณ1กิโลเศษๆนะครับมาตามทางดินลูกรังถนนลูกรังเนี่ย1โลเศษนะเลาะอ่างเก็บน้ำด้านซ้ายมาประมาณกิโลเศษๆนะครับก็จะมาถึงจุดเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวอุทยานชำระค่าบริการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วก็ขับรถตรงเข้ามาจนถึงบริเวณจุดชมวิวตรงนี้นะครับระยะทางประมาณ200 เมตรซึ่งถ้าหากว่าเรามาพักกางเต็นท์ด้านบนเนี่ยก็จะต้องเดินไปเข้าห้องน้ำบริเวณจุดตรงนั้นเพราะว่าด้านบนลานกางเต็นท์เนี่ยไม่มีนะครับห้องน้ำ บริเวณลานกางเต็นท์ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้นะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ในคลิปแล้วนะครับเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองแล้วก็งดประกอบอาหารบริเวณลานก็จะสามารถที่จะประกอบอาหารได้ตามจุดที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านพักรับรองต่างๆยังไม่มีให้บริการเดี๋ยวรองบประมาณสักอีกหน่อยหนึ่งนะฮะก็จะ ทำการก่อสร้างนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
ร้อยแล้วค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ต้น
โตนเลสาบ
สาบ สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวผาแดง อุทยานแห่งชาติตาพระยา ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่สวยงามเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่แพ้สถานที่ใด ๆ เลยนะครับ วันนี้คงต้องลากันไปแล้วครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ เพื่อนๆ กดติดตามกันไว้นะครับ รับรองได้ว่าจะไม่พลาดในการรับชมติดตามพวกเราไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
The plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
เยี่ยม
But that's what makes a personality is tragedy, bruh.